เพื่อนๆไปดูม้าตัวนี้เขา มัน เขาปล่อยมันไว้นะครับ มันไม่ยอมเข้าคอก เนี่ยฮะ ตัวนี้ดูดูมันจะวิ่งไปไหนเปล่า ดูนู่นนู่นนู่นวิ่งไปแล้วครับเพื่อนๆวิ่งไปแล้วโอ้ มันชอบวิ่งนะครับเห็นไหมฮะ มันชอบวิ่งไปนู่นโอ้มันวิ่งโชว์ครับ มันชอบวิ่งโชว์ เห็นไหมครับมันวิ่งโชว์ มันวิ่งโชว์ เขาวิ่งโชว์นะครับเพื่อนๆเขาวิ่งโชว์ ตายละวิ่งไปนู่นละ เขาวิ่งโชว์นะครับตัวนี้เขากินหญ้า ตัวนี้เขากินหญ้าอยู่นะครับ ให้ดูใกล้ๆเนาะ เนี่ยตัวนี้สวยดี สีเขียวโอ้ยสีขาวกินหญ้าสีเขียว เขาเลี้ยงไว้เพื่อเอ่อรักษาผู้ป่วยออทิสติกอะครับเพื่อนๆคือเหมือนกับ เป็นการฟื้นของเอ่อพวก ออทิสติกอะครับช่วยเหลือพวกออทิสติกประมาณว่า ความจำหรืออะไรประมาณนี้แหละเนาะ เห็นเขาพูดกันอย่างนั้นนะครับเออเดี๋ยวไปลัดดูไอ้ตัวที่มันวิ่งมาเมื่อกี้ นี่ <laughs> มันเห็นเรา มันก็จะวิ่งหนี เดี๋ยว เดี๋ยวตามดูมันที่มันจะวิ่งไปไหน ตามดูม้า <laughs> มันจะวิ่งโชว์ดูนะครับเพื่อนๆวิ่งโชว์ ไปแล้วครับวิ่งโชว์แล้วครับ มันวิ่งโชว์ครับเพื่อนๆ <laughs> เราก็เป็นบ้าวิ่งตามม้า นู่นครับมันวิ่งไปหาเพื่อนมัน ดูที่มันจะวิ่งอีกไหม อ้าววิ่ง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  วิ่ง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  เอาวิ่ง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  โอ้ดูดิเขาวิ่งโชว์ครับเพื่อนๆ เขาวิ่งโชว์ <laughs> เขาชอบวิ่งโชว์ โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ที่ดูคลิปวิดีโอนะครับ นี่มาเจอเขาตรงนี้อีกแล้ว นี่ ดูดิเขาเห็นเราเขาก็วิ่งกลับนะครับ <laughs> โอเคนะครับ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับนู่นๆเขาวิ่งไปแล้วครับ เพื่อนๆวิ่งโชว์แล้ว โอ้ยโอ้ยนู่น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  ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ